สวัสดีค่ะ อันนี้หมูตุ๋นเราก็ได้แล้วนะคะ เนี่ย เราตุ๋นแค่เนี้ยพอให้มันพอสุกนะคะ โอเค แล้วเราก็มาหั่น หั่นบางๆนะคะ แล้วเราจะกินกับก๋วยเตี๋ยวนะคะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนี่ย เราก็ตุ๋นหมูไว้ไม่ต้อง ให้มันสุกมากนะคะ เพราะเราจะไปลวกอีกเนี่ย ให้มันมี สีชมพูหน่อย เนี่ยค่ะ ถ้ามันมีติดมันได้มันจะอร่อย มันจะได้ไม่แข็งนะคะ หมูเรานุ่มมากนะคะ ไปดูวิธีหมัก เพราะว่ามันมีอันนี้อยู่ เราถ่ายคลิปวิธีหมักหมูตุ๋นไว้อยู่นะคะ หั่นบางๆค่ะ พอ พอคำที่เรากินนะคะ จะได้กินง่าย อันนี้ก็ เดี๋ยวเราปิดอันนี้ก่อน เพราะว่าเราเปิด เปิดที่ดูดอากาศนะคะ เราตุ๋นอันนี้ไว้อยู่ผักยังไม่ได้ชั่วโมงหนึ่ง แต่ว่าหมูเราได้ก่อนนะคะ เราตุ๋นผักไปอีกแป๊บนึง เนี่ยค่ะ หั่นบางๆค่ะ หมูตุ๋นเนาะ ลวกแป๊บเดียวค่ะ แล้วก็ลวกเส้น เนี่ยเดี๋ยวไปทำกินกันนะคะ ง่ายๆค่ะ อร่อยด้วย ตุ๋นหมูแค่ยี่สิบนาทีนะคะ